สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ <laughs> ไปเลิกงานแล้วนะคะกำลังกลับห้องนะคะ เมื่อกี้นี้ให้ดู อันนี้คือ ดอกกุหลาบนะคะ ดอกกุหลาบ สวัสดีทุกคนมาเจอครูแปรช่วงเย็นๆนะคะ ก็จะ เหนื่อยๆเพลียๆหน่อยนะคะ วันนี้ลูกค้าเต็มเลยนะคะ <laughs> 8 ชั่วโมง โอ้ยทำงานจนลูกค้าเห็นคุณค่ามากเลยนะคะ เห็นไหมคะเขาสลักชื่อมาให้อมรรัตน์นะคะ อันนี้คือดอกกุหลาบที่ทำจาก เหล็กนะคะพี่น้อง <laughs> ดอกกุหลาบที่ทำจากเหล็กเขาบอกว่า ผู้หญิงไทยที่ทำงานอยู่ร้านสยามเนี่ย แก่งทุกคนนะคะเขาก็เลยทำดอกกุหลาบเหล็กมาให้นะคะ ก็ <laughs> ไม่รู้จะดีใจหรือจะเสียใจดีนะคะ ลูกค้าเห็น เราแก่งนะ เห็นแล้วแก่ง <laughs> ก็ให้พี่ๆน้องๆดูเป็นขวัญตาว่า ขอแสดงความยินดีกับผู้หญิงไทยทั้งหมด7ท่านนะคะ ลูกค้าท่านนี้ท่านเป็นคุณหมอนะคะ ท่านเป็นคุณหมอ จิตแพทย์เนาะเป็นนักจิตวิทยานะคะเขามานวดที่ร้านเราเป็นประจำนะคะ วันก่อนนี้ไปก็นวดท่านนะคะ ท่านชื่อว่าทารัตนะคะ วันนี้ท่านเอาดอกกุหลาบเหล็ก ดอกกุหลาบเล็กพี่น้องเอ้ยดอกกุหลาบไปเฮ็ดจากเหล็กนะคะ <laughs> เอาเหล็กมาเจียระไนทำเป็นดอกกุหลาบเห็นไหมคะสวยไหม สวยมากเลยค่ะละเอียดอ่อนแล้วก็หนักมากเลยนะคะเขาบอกว่าผู้หญิงไทยที่ทำงานที่ร้านสยามซาลอนเนี่ยแก่งทุกคนนะคะ <laughs> เขาก็เลยเอาดอกกุหลาบเหล็กมาให้นะคะโอเคก็มาทักทายช่วงเย็นนะคะ ก็ กำลังกลับบ้านนะคะ ขอให้ทุกคนหลับฝันดีนะทุกคนที่เมืองไทยนะคะ ด้วยรักและห่วงใยจากใจครูแปรสวัสดีค่ะ